น้องเนยน้องเนยบนเขาขวามือเซเว่นมีคนครับ
ไหนอะพี่น้องไม่
ขวามือขวามือหนูอย่าเพิ่งลงรถนะเดี๋ยวพี่พาลอดอุโมงค์ครับผมอย่าเพิ่งลงรถนะ
ไม่เขาไม่ใช่เขา
อย่าเพิ่งลงรถนะครับผมอยู่เฉยๆนะ
อ้าวพี่
<laughs> เอา
โอ้แกล้งงานน้องไม่ได้
แล้ว แล้วน้องเนยลงไปทำไมขึ้นมา
โอ้พี่แกล้งน้องไม่เอ้ย เอ๊ะ
โอ้ย
ไปละ
โอ้ย
ไม่ต้องมานะอีกต่อไปอ่ะ
จบแล้วโดนลูกแคนงอน อะไรวะเนี่ย
คลิปใหม่ช่องพี่หนุ่ยไม่แจ้งเตือนแก้ง่ายๆแค่กดยกเลิกการติดตามแล้วกดติดตามใหม่กดที่กระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดอย่าลืมทำตามล่ะแค่นี้แหละอีอี
แมคลาเรนสีใหม่ล่าสุดโหทองอร่ามเลยเฮ้โคตรแรงอะเบิ้ลเครื่องเนี่ยเป็นไง โคตรเท่ แต่ปัญหาคือสีทอง สีทองทำไมมันไม่เข้ากับแมคลาเรนเลยอะ อย่างแรง แววนี่ครับผมมาแล้วครับกับแมคลาเรนคันสีทองหรือซุปเปอร์คาร์แล้วนั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าโอ้ยทำไมคันมันใหญ่จัง คันเบลอบ้าเลยเดี๋ยวเปลี่ยนพื้นหลังก่อนในรอบนี้กิจกรรมนี้ก็มาทั้งหมด2สีนะครับมีสีม่วงกับสีเหลืองนะครับผมซึ่ง status ก็จะใกล้เคียงกันนะครับผมต่างกันตรงที่ว่าสีทองนะครับที่แพงที่สุดหรือ5โทเค็นเนี่ยจะลดความทนทานส่วนสีม่วงจะลดความเสียหายเอ๊ะแล้วมันต่างกันยังไงวะเนี่ย มันไม่เหมือนกันเหรอ ต่างกันใช่ไหมเนี่ยโอเค งั้นช่างมันครับผมเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลทั้งหมดก่อนของรางวัลทั้งหมดก็จะมี ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจขาดพี่หนึ่งขายแค่อย่างเดียวคือไอวอลนี่นะครับผมไอวอลซันตาคลอสนะครับที่เหลือพี่หนึ่งก็มีหมดแล้วกับนี่ร่ม ร่มสีเขียวเฟดนั่นเองเฟดสกายก็คงไม่มีอะไรน่าอยากจะได้เนาะอยากได้แค่2อันหรืออยากได้แค่5โทเค็นเอาง่ายจบ นะครับวันนี้พี่หนึ่งมีเพชรทั้งหมด 7,857 หวังว่าจะไม่เกิน 2,000 เพชรนะแค่รถนะเนี่ยนี่แค่รถนะเนี่ยหวังว่าจะไม่เกิน 2,000 เพชรนะบอกไว้ก่อน โอเคผมมาเดี๋ยวทำการเริ่มสุ่มกันเลยครับผมสุ่มทีละ5ครั้ง100เพชรจัดไปรัวๆจังหวะนี้ ปาบอ่ะหนึ่งเห็นไหมโทเค็นแรกมาอย่างไวครั้งที่2 2โทเค็นมาอย่างรัว3โทเค็นไหม โทเค็นที่3อยู่ไหนเอ่ย ดูทรงท่าจะยาวงั้นพี่หนุ่ยขออนุญาตกอคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไป โอเคครับผมในที่สุดพี่หนุ่ยก็ได้โทเค็นครบ5อันแล้วนะครับผมอู้ยกว่าจะได้ครบเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวพี่หนุ่ยขออนุญาตส่งไปห้องแต่งตัวแล้วกันง่ายดี นะครับส่งห้องแต่งตัวทั้งหมด โอเคนะครับผมนี่พี่ก็ได้ครบแล้วนะครับกิจกรรมนี้ถ้าเกิดว่าพี่หนุ่ยนะครับหมดเพชรไปทั้งสิ้นนะครับ 2,000 เพชรถ้วนพอดีครับผมไม่ขาดไม่เกินแหม <laughs> ตั้งเป้าไว้ไม่ให้เกิน 2,000 เพชรใช่ไหมนี่ 2,000 เพชรพอดีเลยครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามารับของรางวัลก่อนเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็นี่ครับผม skin แมคลาเรนสีม่วงครับผม อ๋อเฮ้ยสวยถ้าเอฟเฟกต์เปิดตัวอย่างสวย แมคลาเรน P1 อะไรอ่ะมันอ่านว่าอะไรอ่ะใครอะไรอ่ะไคอันเหรอเฮ้ยเคียนนอตต้องอ่านว่าเคียนนอตนะครับผม แหมใครเชิญมาพึ่ง แล้วก็สีทองครับผมอีก skin หนึ่ง อ๋อแมคลาเรน P1 Go อะไร Go อะไรรถมันบังอะ Go อะไรวะรถบัง Go Spark โอเค <laughs> ฮัลโหลน้องเนย
ครับอ่ะ
ครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาน้องเนยมาเล่นดูโอด้วยกันนะวันนี้น้องเนยต้องคอยคุ้มกันพี่ให้ดีๆนะครับ
โอเคครับ
แต่ปัญหาของพี่ตอนนี้ก็คือ <laughs> พี่ลืมเอาตาล่าสังหารมา
อ๋อ
พี่ดันไปใส่ไอ้นี่มาค่ะแผนที่เสบียงมาโอเคเดี๋ยวแม่เราลงโรงงานแล้วกัน
ไม่ โอเคโอเคได้ค่ะ
แผนที่เสบียงของพี่มันอยู่ตรงท้ายเกาะแก้วอะครับผมตรงฐานสลิงที่รูดไปเคปทาวน์อะ นั่นแหละ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฟาร์มหาของสักนิดนึงแล้วก็ค่อยหารถขับไปกันนะ
โอเคครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยเราต้องเอาตัวรอดจากตรงนี้ก่อน
โอเค
โอเคไปน้องเนยตอนนี้เราก็ได้รถแล้วเดี๋ยวเราไปเอาของกันที่เกาะแก้วกันเดี๋ยวถามสัมภาษณ์น้องเนยนิดนึงแล้วกันน้องเนยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ15ครับ
อายุ15อ๋อครับผมสถานะน้องเนยตอนนี้เป็นไงบ้างครับโสดหรือมีแฟนแล้วครับ
คุณนะคะ
อ๋อโสดแล้วครับผม แล้วน้องเนยชอบผู้ชายแบบไหนล่ะครับ
คนอบอุ่นแล้วก็แบบเล่นกีฬาแล้วก็เล่นดนตรีพวกนั้นนะครับ
อ๋อครับแล้วอย่างพี่นี่พอเป็นสเปคน้องเนยได้ป่ะครับ
มา ก็ได้อยู่นะครับ
เฮ้ยอีกแล้วเฮ้ย เอาอีกแล้ว
ถ้าให้ได้ก็อยากไป
เฮ้ยใหญ่กันมีมาคาดหวัง <laughs> ใจเย็นน้องเก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อยแม่ เดี๋ยวน้องๆใน YouTube ก็จะหาว่าพี่หนุ่ยเจ้าชู้อย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหเจ้าชู้เฉย เอ้ยไม่ได้เจ้าชู้เกินไป น้องเนยน้องเนยบนเขาขวามือเซเว่นมีคนครับ
ไหนอะพี่ยังไม่
ขวามือหนูอย่าเพิ่งลงรถนะเดี๋ยวพี่พาลอดอุโมงค์ครับผมอย่าเพิ่งลงรถนะ
โอเคครับโอเคครับ
อย่าเพิ่งลงรถนะครับผมอยู่เฉยๆนะ
อ้าวพี่
<laughs> เอา
โอ้ยแกล้งงานน้องไม่ได้
แล้ว แล้วน้องเนยลงไปทำไมขึ้นมา
โอ้พี่แกล้งน้องน้องไม่ได้กับพี่เอล
โอ้
ดูดี
เดี๋ยวน้องเนยจ๋าทางนี้จ้าทางขึ้นอยู่ทางนี้หนูไปขึ้นผิดทาง โอ้น้องสาวน้องเนยน้องเนยโดนแกล้งอ่ะแล้วลงไปทำไมอ่ะแม่คุณ
ดูดี
<laughs> ไม่คุยแล้วเอางอนเฉยขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้เลยมาโอ้โอ้นะ
ต่อไปนี่
อะไรนะคะ
ขี้แก
ฮัลโหลน้องเนยอะไรนะคะเมื่อกี้
ไม่มีอะไรเอา
งอนเฮ้ยงอนพี่เหรอโอ้ขอโทษครับน้องเนยโอ้ขอโทษ
ต่อไปนะ
ก็เอาเป็นว่าผมใครอยากไปชวนน้องเนยเล่นหรืออยากติดตามน้องเนยนะครับผมนี่พี่แปะ
ไป
Facebook ส่วนตัวให้นะครับผมนี่แปะเลยนี่เซ็นเซอร์เดี๋ยวไว้ก่อนแล้ว น้องเนยไม่งอนพี่เนาะไม่งอนพี่เนาะ
ไม่เลย ไม่
โอ้ย
ละ
โอ้ย
ไม่ต้องมานะอีกต่อไปอ่ะ
จบแล้วโดนลูกแคนงอน อะไรวะเนี่ย ฮัลโหลน้องแพร
ครับ
ได้ยินพี่ไหมฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินนะคะพี่หนุ่ย
ครับผมเดี๋ยววันนี้พี่หนุ่ยจะให้น้องแพรนะครับรับบทบาทเป็นเรียกว่าเป็นพลเสบียงให้พี่คอยคุ้มกันพี่ไม่ให้พี่ตายนะครับผม
โอเคครับ
แต่งานเข้าแล้วน้องแพรตอนนี้พี่ดันลืมหยิบไอ้นี่มาลืมหยิบเขาเรียกว่าอะไรนะตาล่าสังหารมาครับผมพี่ดันไปหยิบแผนที่เสบียงมา
น้อง
แล้วประเด็นคือแผนที่เสบียงมันไปอยู่เกาะแก้วไงโอ้โหแล้วเครื่องบินเอ้าเครื่องบินก็ผ่านเครื่องบินผ่านแถวเกาะแก้วนี่ว่ะ
โอ้
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟาร์มโรงงานก่อนน้องแพรว ลงเนี่ยลงโรงงานแล้วกันน้องแพร เดี๋ยวฟาร์มปืนก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยขับรถไปทางด้านเกาะแก้วโอเคน้องแพรปะขึ้นรถมาเลยเดี๋ยวพี่พาไปเอาไอ้นี่ก่อนพาไปเอาแผนที่เสบียงก่อนนะ มันอยู่ตรงแถว เกาะแก้วด้านหลังเกาะแก้วค่ะบริเวณตรงเซเว่นแดง แหมไหนๆก็ไหนๆแล้วสัมภาษณ์น้องแพรหน่อยกันน้องแพรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ16ครับ
อายุ16ครับน้องแพรโสดไหมครับตอนนี้
ก็โสดเพิ่งเลิกกับแฟน
อ๋อเมื่อแฟนโอน่าสงสารนะครับ ถ้ามีหนุ่มๆมาจีบน้องแพรสเปคหนุ่มๆของน้องแพรนี่คือชอบสเปคแบบไหนล่ะครับ
ก็ชอบคนที่ใส่ใจกันอะไม่ต้องหล่อมาก
นี่ นี่ครับผมแล้วอย่างพี่นี่พอจะเป็นสเปคน้องแพรได้ไหมครับ
<laughs> ได้พี่หนุ่ย
นี่เอาแล้วใจเย็นนะ <laughs> เดี๋ยว โอ้โหขับคันต้องบอกว่าน้องแพรรถแมคลาเรนน่ะในบรรดาสีน้องแพรชอบสีไหนมากที่สุดครับเนี่ย
แพ้ชอบสีทอง
ชอบสีทองเหรอครับ ส่วนตัวพี่อ่ะชอบสีส้มนะชอบสีส้มมะละกอมันสวยดีอะ
อืม
น้องแพรเซเว่นบนเขามีคน
อยู่ไหนพี่หนุ่ย
ขวามือขวามืออย่าเพิ่งลงรถนะเดี๋ยวพี่พาลอดอุโมงค์
ไหน
ขวามือค่ะขวามือขวามือ
ไหน
อย่าเพิ่งลงรถนะคะ
รู้อยู่ค่ะค่ะ ไอ้พี่หนุ่ยแกล้งน้องแพรอีกแล้ว เฮ้ย
เอ้าแล้วน้องแพร
โอ้พี่หนุ่ย
ลงมาดิ น้องแพรลงหน้าผาไปทำไมลงน้ำทำไม
ใจร้าย โอ้แกล้งอีกแล้ว
ขึ้นทางขึ้นอยู่นี้ค่ะทางขึ้นอยู่นี้แล้วลงไปทำไมล่ะนั่นน่ะโอ้ยทำไมไม่ลงรถมา
โอ้พี่หนุ่ยแกล้งพี่หนุ่ยบอกว่ามีคนแต่ก็ดูคน โอ้
เรียบร้อยน้องแพรโดนพี่หนุ่ยแกล้งแล้วแหละ
โหพี่หนุ่ย
ทำใจน้องอยู่แคนพี่ต้องโดนพี่แกล้งเป็นธรรมดาครับผม โอ้ยน่าสงสารครับผมอันนี้นะครับผมแปะ
โอ้มันขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นนู่นนู่นขึ้นทางนู้นค่ะขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้น ไปหน่อยตรงไปหน่อยนั่นแหละทางนั้นแหละครับนี่นะครับใครอยากเรียกว่า ใครอยากไปชวนน้องแพรเล่นหรืออยากติดตามน้องแพรนะครับผมตามนี้นะครับ
อืม
TikTok นี้นะครับแปะให้แล้ว เนาะ
โห
เนาะน้องแพรไม่โกรธพี่นี่หรอกเนาะไม่โกรธพี่นี่หรอก
โห ไหนคนพี่หนุ่ย
ไม่มีพี่แกล้งหลอกเหมือนกันแหละหนูก็เชื่อคนง่าย ไปแล้วไปหาของดีกว่าโอ้ย
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู